ยางป้ายแดงคืออะไร หลายคนไม่รู้จักยางป้ายแดง ยางป้ายแดงก็คือยางที่มาจากรถป้ายแดงนั่นเอง ยกตัวอย่างครับ นายเอซื้อรถป้ายแดงมา ซื้อป้ายแดงมายังไม่ได้ขับเลย แล้วก็ถอดล้อป้ายแดงออก ล้อป้ายแดงนั้นคือล้อ17ถอดล้อ17ออกแล้วก็ใส่ล้อ18ล้อ17แม็กก็17ยางก็17นั่นแหละเขาเรียกว่าล้อป้ายแดง นี่คือล้อป้ายแดงนั่นเองครับ ยางเปอร์เซ็นต์คืออะไร หลายคนก็สงสัย ยางเปอร์เซ็นต์หรือยางมือสองมันก็คือศัพท์เดียวกัน ยางเปอร์เซ็นต์คือยางที่ใช้งานมาแล้ว 1 ปีถึง 2 ปี นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ที่ใช้มาแล้ว 1 ปีเขาเรียกว่ายางเปอร์เซ็นต์สภาพ 70% แต่ถ้าเกิดว่ายางเปอร์เซ็นต์ที่ ใช้มาแล้วผ่านการใช้งานมาประมาณสัก 4 ปี อันนั้นเขาไม่เรียกว่ายางเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่ายางเก่าหรือว่ายางเสียนั่นเอง ท่านใดสนใจยางป้ายแดงหรือยางเปอร์เซ็นต์ติดต่อช่างจันทร์ช่องด้านบนนี้ได้เลยนะครับ